สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็พ้อกันยามเช้ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปอันนั้นไปซอกอยู่หากินไปเลาะป่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆตะเว็นยังบ่ทันขึ้นดอก ก็สิลงไปแหละลงมาทางป่าไปแล้วก็เลาะไร่เลาะนาลงมาเลยมื้อนี้ก็บรรยากาศมื้อนี้ก็อากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาวก็เริ่ม เริ่มหนาวมาแต่วานนี่พี่น้องเอ้ยก็จักสิหนาวฮอดมื้อใดเนาะเพราะว่าเราก็ยัง บ่ฮู้ว่าฝนมันเบิดแท้หรือบ่ก็ตามว่าข่าวเพิ่นว่าพายุที่ว่าฝนตกมาหั้นแม่นพายุลูกสุดท้ายเนาะก็มีแต่พาลมหนาวเข้ามาเราก็บ่แน่ใจ ช่วงนี้ข้าวในไร่ในนาเราก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ส่วนที่ว่าเราดำก่อนน่ะก็เหลือง ข้าวเหลืองหรือว่าสุกเนาะสุกทางลุ่มนี่ สุกก็นี่แหละไร่เทิงๆนี่แหละว่าสุกสุกแรงกว่าหมู่หรือจั่งใด ก็ทางลุ่มลงไปก็นั่นอยู่ก็เหลืองอยู่พี่น้องก็ยังบ่ทันนั่น ส่วนว่าให้ ส่วนว่าน้ำนี่ก็ เป่งมาแต่พู้นแล้วก็ยังไหลคือเก่าน้ำนี่ก็ได้ น้ำก็ยังไหลน้ำเป่งบ่ตกปีนี้ฝนดีกะด้อ หากะฝนเซามื้อมื้อวานมื้อซืนนี้ฝนก็ได้ นี่ก็สิพาพี่น้องเข้าป่าพี่น้องไปหาเห็ดเนี่ยเก็บมานำทางเห็ดบดตามหลักหัวลงมาเก็บมาก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเดินทางเฮาพู้นละเข้าไปป่าพู้นละเพอมื้อก่อนน่ะเลาะมาเห็นเห็ดซัมมะปิเนาะกำลังดอกจุ่มน้อยๆก็วานนี่ก็ว่าสิ สิไปจอบตอนแลงก็บ่ได้ไปซ้ำพี่น้องยากเวียกจนค่ำมืดเลยมื้อนี้ก็ถือโอกาสลงมาเลาะยามเช้าเลยจะไปหาเก็บเห็ดพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วเราก็พ้อหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย <coughs> เห็ดสมปิหรือว่าเห็ดหน้าแหล่เนาะนี่ ดอกกำลังพอดีงามๆบาน <laughs> ดอกบานพี่น้อง มาพ้อดอกที่สองก็ เหลืออัน เหลือหมกหอยกิน เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยคนละดอกสองดอก สถานที่ เดี๋ยวเราก็พ้อดอกจูมเพิ่นหากะจูม เรือนี่เรือหมกหอยกินนี่ หมกหอยหอยเดือน้อย กำลังกระจ่อ แต่ตอนนี้เรามาตามลักหัวพี่น้อง <laughs> เราเก็บเห็ดบดก่อน ให้สมปีมันบ่ค่อยเห็นปานใดมาเห็ดบดหาแบบง่ายๆแถวลักหัวนี่แหละ ลักหัวลักห้าวเนาะเห็ดบดนี่ก็ดอก ดอกคือว่า แก่แก่ก็เป็นแก่ห่าวดอกแก่ใหม่ๆนะฮะก็บานเห็ดบานพี่น้องละงกแม่น โง่ตัวทีบเลยนั่นเห็ดบดบาน โอ้ยมันดึงออกยากพี่น้องหยาบเลย ให้บดนี่ครับมันเป็นไปได้ต้องถือมีดมานำเนาะเห็ดบดแก่แก่แบบ แก่ใหม่ๆแก่อ่อนนะนะ อะไรแก่อ่อนว่าติ แก่บ่ทันแข็งพี่น้องก็ยังอ่อนๆ พอดีซอย พอดีซอยสุกว่าซั่นซะ มาทางในพี่ เปิดโอ้โหเห็ดบด นี่ล่ะเห็ดในถุงก็ได้ทั้งเห็ดสมปีทั้งเห็ดบดเก็บมาก่อนหั่นล่ะเก็บมาหาเก็บตอนนี้แหละ โหคนเฮาสิเลาะเลาะไปตามลักหัวลักห้าวคนนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลักหัวก็มีลักหัวไม่จิกนะบ่เห็นบดออกแท้ๆเลยละลักหัวนี่ก็ได้ อืมเห็ดอิหยังพี่น้องนี่ โอ้ เพิ่นออกหลายดอกบ่ได้เห็ดอันนี้ จักเห็ดอิหยัง ดอกงามๆพ่อบ่เคยกิน ก็บ่ได้เอาดอก เก็บมาโฮม เก็บมาโฮมพี่น้องเบิ่ง จักเห็ดหยังบ่ฮู้ ตอนนี้ก็กลับมาแต่ป่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกะนี่แหละได้ส่ำนี้ พอได้แกง เมื่อก่อนตะเว้นกับพี่สูงน่ะ สวยแหละพี่น้อง สวยสวย ง่วงให้เพิ่นได้ปล่อย ตอนเช้าก็เลาะเก็บนี่แหละเห็ดบดแถวละขัวอะไรลงมามันออกบ่หลายพี่น้อง มันออกบ่หลายหรือว่าจั่งใดล่ะเริ่มมันยังบ่ทันได้ออก ก็ออกมาก็ดำละลักสองลัก บางทีช่วงมันออกหลายก็ออกหลายลักอยู่อันนี้เห็นเห็นแต่สองลักเก็บลงมา น้ำในนาพี่น้องเป่งเลยนี่ เป่งหลายมื้อแล้วมันมันบ่มันบ่บก น้ำบ่บกน้ำบ่ลงพี่น้องเป่งน้ำบ่ตกเพราะว่าฝนมัน หากะเซามื้อวานมื้อซืนนี่ฝนนี่ก็ได้ ส่วนว่าแถวนี้ก็แม่นไร่นาที่เราดำสุดท้ายท้ายสุดเนาะแถวมื้อนี้ ตอนดำโอ้ย อันน่ะพยาธิเข้าหลายพี่น้องเอ้ยคิดว่ามันสิบ่บ่ขึ้นส่ำนี้ซ้ำ อิงติงอิงติงอยู่ บัดเทิงมาผัดเขียวกุ้มขึ้น ไร่นี่แฮ่งกระเต็กเนาะ ตอนน่ะ อิงติงอยู่ บัดนี้เขียว ก็ไคอยู่คิดว่าลุบแล้วแหละปีนี้ เขาบ่ขึ้นเนาะกกอิงติงแล้วก็ยังเขียวขึ้นมาอยู่พี่น้อง หาปล่อยงัวก่อนพี่น้องเอ้ยสวยแล้ว หลังจากที่ปล่อยงัวออกคอกพี่น้องเอ้ยเลาะมาในเดินก็ป้าพออีกเลย พอได้ตื่มกัน เห็ดดินเนาะแถวเดินนี่ดอกหนึ่ง ดอกสอง พี่พี่ ดอกที่สาม มันแป้นคักบ่เพิ่นออกก็ได้ <laughs> นี่อยู่ในไปตองยังกิมจูม